เออนี่แล้วมันขึ้นนี่แล้วบันทึกแล้ว
เห็นไหม อ๋อ อลังการงานสร้างครับ108ต้นครับ นี่แหละครับ108ต้นเกิดมาในชีวิตเพิ่งเห็นครับผม อยู่ที่อำเภอ โคกโพชัยครับบ้าน
นาแพง
นาแพงหรือ ตำบลนาแพงครับ
ไม่ต้องมาซื้อนาที่นะครับเพราะมันแพงครับ
<laughs> ดูเลยครับดูคนทำความสะอาดสิครับเยอะมากครับผม ผมไม่เคยเห็นเลยครับในชีวิตครับ โอ้โห
วัดโนนศิลา
เสา108ต้นนี่เอามาได้ไงครับเนี่ย
ลากมาครับ
มีแต่พระ
พระลากมาเหรอครับ
ใส่ รถ
อ๋อรถเหรอครับ
ล้อตั้งรถแขนมั่ง
ว่าจะลงจากเขาก็ สงสัย ใช้ช้างหลายเชือกครับผม
ไม่ใช่ช้างค่ะ
ฮะ
ไม่
เหรอ
ได้ใช้ช้าง
เหรอ
ค่ะ เอาแค่รอบดึงค่ะ
นี่แม่
ลอกหนึ่ง
มาเสียเปิดบอลในโลกไหม
โอ้โห อลังการงานสร้างที่สุดในจังหวัดขอนแก่นครับ
สวยที่สุดง่ายที่สุด
โอ้โห ไม่มีที่ไหนเปรียบเสมือนได้ครับในชีวิตผมเพิ่งเคยเจอครับ
ต่อไปต้องพาคุณนายมาดู
ใช่อยู่ที่อำเภอ
โคกโพชัย
โคกโพชัย
จังหวัดขอนแก่น
บ้านนาแพงตำบลนาแพงครับ ท่านที่นี่เป็นวัดป่าหรือวัดนี่วัดป่า
บ้าน
โอ้โหวัดบ้านทำไมป่าเยอะท่าน นี่ขนาดวัดบ้านนะครับป่าเยอะมากเลยครับ โอ้โหครับผม เราเกิดมาในชีวิตต้องมาเห็นให้เป็นบุญตาเรานะครับ ครับผมไม่เคยเจอเหมือนกันครับผม โอ้โห งามงามมากเลยนะครับท่านกำนันธรรมรัตน์ครับ โอ้โหรับรองว่าท่านไม่เคยเห็นแน่นอน โอ้โห วิจิตร อลังการงานสร้างเลยครับผม โอ้โห ท่านเอ้ย มันเยี่ยมจริงๆ อลังการอลังการครับผม ผมไม่เคยเจอมาก่อนครับ ใช้ช่างที่มีฝีมือมากเลยครับ ช่าง ที่มาทำนี่ คัดมาจากหลายประเทศครับช่างไม้ที่มาทำครับ ดูดิคุณยายดูคุณยายที่มากวาดสิครับโอ้โห นี่มีแต่เทวดาทั้งนั้นนะครับ นี่ครับใครที่มากวาดศาลา ได้เป็นเทวดาหมดเลยครับผม โอ้โหครับ ทำไมงามอย่างนี้ล่ะฮะ งามตาอลังการ ดูครับผม เดี๋ยวเชิญ ชาวไทยทั้งหลายครับผม มาเยี่ยมชมให้ได้นะครับ ครับ รับรองท่านไม่เคยมาครับผม ผมไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเจอแบบนี้ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับ สงสัยต่อไปต้องเป็นมรดก ที่จะให้ ทั้งชาวไทยทั้งต่างประเทศมาเยี่ยมชมครับเนี่ย งามขนาดนี้ครับผม โอ้โห โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม ครับผม ครับ